สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โบมาชวนแต่งหน้าสายฝอค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลงตัว base เลยค่ะ 5 จุด
เราก็จะเน้นบริเวณนี้นะคะ ลงไปนะคะ บริเวณที่แสงตกกระทบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย 5 จุดนะคะ ก็จะได้ผิวหน้าแบบเงาๆแบบนี้
ต่อกันที่รองพื้นเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าเลยนะคะ
จากนั้นก็เกลี่ยนะคะ ให้ทั่ว เกลี่ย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 ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเนียน จากนั้นนะคะเราก็จะลงคอนซีลเลอร์กันค่ะ
เราก็จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ ในบริเวณที่เราอยากจะเน้นนะคะให้มัน pop out ออกมานะคะ
จากนั้นเราก็จะใช้มือ tap อย่างนี้นะคะ tap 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 แบบนี้ไปเลย อันนี้เป็นบริเวณที่ tap แล้วนะคะ แบบนี้ ข้างนี้ยังไม่ได้ tap ต่อไปนะคะเราก็จะลงแก้มนะคะ วันนี้โบใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นลังหกสีก็จะเป็นสีแนวนี้เลย
เกลี่ยลงบนผิวให้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ
สีจะสวยมากนะคะ ลงไปเป็น base ให้กับ brush แบบฝุ่นก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลงแป้งฝุ่นนะคะ Laura Mercier นะคะ เวลาพี่โบลงนะคะ ก็จะลงแบบเบาๆเนอะเพราะว่าเราไม่อยากให้ผลิตภัณฑ์ที่เรา ลงไปแล้วเนี่ยมันเคลื่อนตัวนะคะ ก็ใช้วิธีการกดเบาๆนะคะ นี่ค่ะ พี่โบก็จะใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะลงรองพื้นให้ตาก่อน ใช้ตัวนี้ tap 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 ลงไป ให้เปลือกตาเราสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็จะให้สีอายแชโดว์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็นเหมือนรองพื้นตา นี่เลย จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สีนี้ค่ะ มาลงเปลือกตานะคะ ระบายระบายให้ทั่วๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะแต่งโทนที่เข้มนิดนึงนะคะ ก็จะมาระบาย เกลี่ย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 ให้มันฟุ้งทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ มันฟุ้งขึ้นไปหนูบนเนี่ยมันฟุ้ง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 ขึ้นไป
ลงขอบตาล่างด้วยค่ะ เพื่อที่จะเน้นให้ดวงตาเราดูกลมโตขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ที่จะเป็นฐานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะติดขนตาปลอมกันค่ะ step เดิมเลยค่ะ ดัดขนตาปัดมัสคาร่าค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเพิ่มความวิ้งให้กับตาค่ะ เราก็จะใช้เป็นตัว glitter นะคะ มาแตะบริเวณกึ่งกลางตาแบบนี้เลยค่ะ ขนตาปลอมกันค่ะ วันนี้โบจะใช้แบบ 3D นะคะ ให้เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ว่าก็ยังทำให้เราได้ลุคขนตางอนสวยอยู่ด้วยนะคะ ขนตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการเก็บความเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะ มาปกปิดบริเวณที่มันเว้าๆแหว่งๆ หรือยังเห็นเนื้ออยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น inliner นะคะ หรือ outliner ก็ตาม แต่งลุคฝอนะคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือการ shading ค่ะ การเก็บกรอบหน้านะคะ เรามาเก็บกันเลยค่ะ ใครอยากหน้าเล็กแค่ไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ อย่างพี่โบเนี่ยขอหน้าเล็กเหลือ 2 นิ้วก็พอค่ะ อย่าลืม light ดั้งนะคะ ดั้งนี้สำคัญมากเลยนะคะ อยากจะหน้าพุ่งนะคะ เราจะต้อง light ดั้งแบบนี้เลยค่ะ ไลท์ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่โด่งไม่หยุดค่ะ ต่อไปก็ปัดคิ้วนะคะ วันนี้ขอตั้งระดับ 10 เลยค่ะ ไปนะคะ พี่โบก็จะลง blush on นะคะ เพื่อเพิ่มความสดใสให้กับใบหน้าค่ะ พี่โบเลือกเป็นสีส้มนี้เลย ปัดนะคะจะปัดแบบเฉียงนะคะ วันนี้เราอยากได้ลุคแบบเฉียวๆนิดนึงค่ะ ลงไฮไลท์กันสักนิดนึงนะคะ วันนี้เทคนิคในการที่จะให้ไฮไลท์ติดทนกับหน้าเรานะคะ ก็จะฉีดสเปรย์ fix ลงไปนะคะ แล้วก็จิ้มไฮไลท์นะคะ แล้วก็ลงบนหน้าค่ะ ไฮไลท์ที่จมูกนะคะ ขั้นตอนนี้พี่โบจะใช้นิ้วเลยค่ะ ลงลิปสติกค่ะ สีที่ชอบเลยค่ะ
เก็บค่ะ
เป็นแป้งผสมรองพื้นสีสว่างนะคะ มาลงใต้ตาค่ะ ให้มัน pop out ออกมานะคะ ไปขั้นตอนสุดท้ายกันค่ะ เป็นการจิกหัวตานะคะ ก็จะใช้ gel liner นะคะ แบบ pencil มาจิกหัวตาแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะมีการเก็บ inline ตาล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มันสมดุลกับหัวตาที่เราจิกไปแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการแต่งหน้าสายฝอนะคะ เราไปดู finish look กันค่ะ ยังไงบ้างคะลุคฝอลุคนี้นะคะ พี่โบใส่คอนแทคเลนส์สีเทาด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความฝอขึ้นไปอีกนะคะ เป็นไงคะ หน้าตอบหน้าเรียวเล็กเหลือ 2 นิ้วเป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆคนไหนชอบนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ